โอ้ มารับถึงที่เลยครับ
พี่ขับสาม
นี่
ไปพี่หัวลากเต้ง
เป็นไดเป็นได มาฐานไม่ต้องเดินไกลครับ
แต่ชอบแต่เสียงรถเร่งไฟฟ้า
อ๋อเมื่อเช้าเดินมาครับเมื่อเช้าเขาตัดอ้อยตรงนี้ยังไม่เสร็จครับ
แค่นั้นก็เหมือนกัน
เขาตัดอ้อยเสร็จเนี่ยผมส่งมาถึงนี่เลย
ผมใช่เอาไหม เกม เกมเก็บโซ่ด้วยเกมโซ่ไปด้วย
ไปจบงานแล้ว ทั้งวันเลยครับวันนี้ แปดชั่วโมง เต็มเต็ม เออ อันนี้คือวิเคราะห์ไปแล้วครับว่า เออรถรถขนอ้อยเขายังสามารถขนอ้อยได้ครับผมวิเคราะห์เลยว่า เอ้ยงั้นเราก็ เอาเทรลเลอร์มารับแมคโครตรงนี้ได้สิก็เลยให้เราไป เอาเทรลเลอร์มาครับ เอ่อเก็บงานนิดหน่อยครับตรงนี้ตรงที่วางท่อครับแต่งๆนิดหน่อย อีกนิดนึง <coughs> แล้วก็จะลงไปปัดตรงนู้นหน่อยครับ ปัดไม่ถึงครับโยนดินไปไกลเกิน ตูดลายไหมวันนี้มีตูดลายไหมโอ้ไม่มีไม่มีไม่มีแจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ นี่ ปั่นนิดหน่อย สวยปะ ดูไปดูมาสวย ดูไปดูมาเหมือนช่วงล่างยาวเนาะ เพราะว่าตูดมันสั้นไงมันก็เลยดูเหมือนช่วงล่างมันยาว เป็นยังไงครับการขับ อ่าทุกท่านดูแล้วโอเคไหมขับนิ่มขับดีไหม นี่ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเย็นแล้วครับ เก็บงานนิดหน่อย จบงานครับงานนี้ ขุดชักล่องสองร้อยห้าสิบเมตรครับ แล้วก็มีวางท่อแปดสิบ ห้าท่อน เอาเรา ติดเครื่อง มาดูสิ ขึ้นเทรลเลอร์เขาขึ้นแบบไหนครับ
ขับเป็นบอลนะ ดูนะ ขับมาจน ขับเป็นบอลงมาผมจะขับเอง
เอากดฟังโน่นบ่ อย่า เขามีแต่กดฟังนี่อันนั้นกดฟังนู่นเลย อ๋อเบี้ยวแล้วเดินหน้ามา มันก็เบียดฟังนู่นแรงเนี่ยบัดนี้ ฮะ
เดี๋ยวมันจะปิดเองเลย
อุ้ยมันบิดฝั่งนี้เยอะเถอะ เอาเอา ทำไมมัน ขึ้นสูตรใดนี่เอา เอา เอา ขึ้นคนละสูตรครับ โอ้ อึก โอ้ วางกี่ต่ำๆหน่อย โอ้โอ้ เออ โอ้ อึบ โอ้ ขึ้นคนละข้างครับวางมุ้งกีกันวางมุ้งกีคนละข้างเลยครับ นี่ อึบ อึบ โอ้ย แล้วแต่คนถนัดครับ เออ อ่ายังเดินได้ตรงอยู่ปิอยู่ อีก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  พอ หมุนเลย โอ้ทำไมมันเอียงมาฝั่งนี้จังวะ ฮะ โอ้
สู้มาดากมาดิ ครับดากมาดิ
พอแล้ว เนาะไปเอาอยู่หนูเลยก็ได้
อยู่บ้านเนาะ เอาไปจบไปใส่ดิ
รถกระบะฮะ
กลับบ้านขึ้นมาดิ
ฮะ
ง่ายไปบ้านกวด
เข้าได้เวลาบ้านเจ้านะ
ไปซอยไหน
มีกิ่งไม้ตำบ่
บ่ตามดอกเพราะว่าพูดออกหมดแล้ว
แม่นบ่ ไปไปเบิ่งกัน